สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่ช่อง Tatkrub อีกแล้วนะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะพามาดูตัว nft Metaverse นะครับ หรือว่า Land นะครับของตัว Lunaverse นะฮะ เป็น Metaverse ที่อยู่บน chain ของ Luna นะครับผม โอเคนะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยว Link นะครับผมจะแปะไว้ข้างล่างนะครับ ทุกท่านเข้ามาดูพร้อมกันได้นะฮะ Lunaverse นะฮะเขาก็แผนที่จะสร้างเป็น Metaverse นะครับบน chain ของ Terra นะฮะ ทีนี้เข้ามาดูกันครับ ก็มาดูที่ตัว Lite paper ก่อนนะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้ลงทะเบียนนะครับเพื่อลุ้นรับ AirDrop กันอยู่นะฮะ ก็มาดูครับ อันนี้นะฮะเขาก็จะเป็นโปรเจกต์ Virtual World นะครับ ก็คือเขาจะสร้างเป็น land นะครับที่มีลักษณะเหมือนจริงเลยนะครับ โดย land ของเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องของเชื่อมกับตัวของ DeFi Protocol นะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะพูดต่อไปนะฮะ แต่สังเกตได้เลยนะครับว่ารายละเอียดของเขาเนี่ยเยอะมากๆนะครับ เป็นรูปแบบ สาม มิติเลยเนาะครับ เมืองที่เขาจำลองเนี่ยครับก็จะเป็นตัวเมืองของซานฟรานซิสโกนะฮะที่ประเทศสหรัฐนะครับ โดยเขาจะมีเป็น เจ็ด ไมล์คูณเจ็ดไมล์นะครับในของซานฟรานซิสโกเนี่ยครับ แล้วก็ลักษณะเมืองก็คือจะเป็นเหมือนจริงนะครับ สเกลเท่าเมืองจริงๆนะครับ คือถ้าเราเข้าไปเนี่ยในเป็นโลก Metaverse เนี่ยใส่ Virtual Reality เข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นระยะ เจ็ด ไมล์เท่าของจริงเลยนะครับ เจ็ด ไมล์คูณเจ็ด ไมล์นะฮะ ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ถือเป็นตัว Metaverse ที่น่าสนใจมากๆเลย ลองมาดูคลิปวิดีโอเขานะครับ ครับ ก็จะเห็นได้ว่าเมืองนะครับเหมือนจริงมากๆเลยนะครับ ก็เป็นตัวเมืองของซานฟรานซิสโกสหรัฐนะฮะ อย่างที่เขาถ่ายให้ดูนะครับ ก็เรียกได้ว่าดูดีมากๆเลยนะฮะ คือผมเห็นผมยังตื่นเต้นเลยนะครับ โอเคนะฮะ ครับนี่ก็เป็นรูปแบบจำลองเนอะว่าเมืองต่างๆ ตำแหน่งต่างๆ สถานที่สำคัญต่างๆนะครับเขาก็จะมีให้หมดเลยนะครับ เราก็สามารถเป็นเจ้าของ land ต่างๆ ตรงนี้ได้นะครับโอเคนะฮะเขาก็บอกว่าตรงนี้เนี่ย land ตรงนี้เนี่ยครับ ตอนนี้เนี่ยเป็น Lunaverse หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ แล้วตัวที่เขา plan ว่าจะปล่อยออกมาถัดมาเนี่ยก็คือเป็นตัว Lunaverse Game สองจุดศูนย์ นะครับเขาก็จะเป็นเกมนะครับที่จะเอามาเชื่อมกับตัว Lunaverse หนึ่งจุดศูนย์ หรือว่า Land หนึ่งจุดศูนย์ ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ณตอนนี้เขา plan ที่จะปล่อยตัว Land ออกมาก่อนนะครับ ส่วนส่วนเกมเนี่ย plan ว่าจะปล่อยออกมาในปีหน้านะครับ โอเคนะฮะ ผมก็เอามาบอกเล่าให้เพื่อนฟังก่อนนะครับโอเคนะฮะนี่ก็เป็น roadmap ของเขานะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตัว Lunaverse ตอนนี้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ สร้างเสร็จแล้วนะครับ เดือนสิงหานะครับ แล้วก็เขาก็ plan ว่าจะปล่อย nft นะครับ ก็คือตัว Land เนี่ยจะปล่อยขายช่วงนี้นะฮะ แล้วก็ Land ของเนี้ยครับ เดี๋ยวจะไปลิงก์กับตัว DeFi Protocol หรือว่า Yield Farming ต่างๆ นะครับ ส่วน Lunaverse สองจุดศูนย์ เนี่ยก็คือจะเป็นช่วง คิว โฟร์ ของ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือประมาณปีหน้าเนอะก็คือจะเป็นเกมนะครับที่จะเอามาเชื่อมกับตัว land ตรงนี้นะครับเขามีภาพจำลองให้อยู่เนอะเดี๋ยวผมจะกดดูต่อไปนะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับเป็นเรื่องของ land นะครับเขาบอกว่า ready now นะครับก็คือเรียบร้อยแล้วนะฮะในเฟส หนึ่งจุดศูนย์ นะครับก็มี land พร้อมที่จะปล่อยวางขายแล้วนะฮะใน หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยเขาก็คือถ้าเรามี land เนี่ยเราก็จะสามารถให้ตัวละครของเราเนี่ยเข้าไปเดินได้นะครับ อย่างที่เห็นอย่างนี้เนอะก็คือแบบมีให้คนไปเดินนะครับ หรือว่าสามารถบินก็ได้นะฮะทำอะไรก็ได้นะครับใน land ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ Lunaverse เนี่ยเขาก็บอกว่ามี resource หลายอย่างนะครับ มีทั้งตัว Building นะก็จะเป็นตัว land ที่บอกไปนะครับ nft ของเขาก็จะมีเรื่องของ Partner นะครับ Resource ต่างๆ อื่นๆนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะบอกต่อไปนะฮะครับ สิ่งที่น่าสนใจของตัว nft ของตัว Lunaverse ตัวนี้นะครับ ก็คือว่าเขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สมมติว่าสินทรัพย์ที่เราซื้อนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาซื้อเนี่ยจะถูกฝากเข้าไปใน DeFi Protocol นะครับ ที่เขายกตัวอย่างเลยเนี่ยก็คือเช่น Anchor นะฮะ เรียกได้ว่าน่าสนใจมาก ๆ นะครับ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจาก DeFi Protocol เนี่ยจะถูกส่งเข้าไปใน Treasury นะครับ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะถูกนำไปลงทุนซ้ำอีกรอบนะครับ ความหมายก็คือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาซื้อเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เนอะก็จะถูกส่งกลับมานะครับให้กับ Treasury เนอะแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะนำไปลงทุนใหม่นะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะครับคือมันไม่ใช่เป็นแค่ land เฉยๆเนอะมันแบบ land เขาสามารถคือ land เขาตรงนี้เนี่ยเอามาเชื่อมกับ DeFi ด้วยนะครับ เป็นหลักการว่าเขามีตัวของ Product จริงๆนะว่าสามารถทำกำไรให้เราได้จริงๆนะครับ มีเรื่องของการลงทุนการทำกำไรจริงๆนะฮะไม่ใช่ซื้อแค่ land มาวางไว้เฉยๆเนอะแล้วเขาก็บอกว่าคนที่เป็นเจ้าของ property ตรงนี้ก็จะรับเหรียญนะครับ ซึ่งเรียกว่า Luv Token นะฮะหรือ Lunaverse Token เนอะจาก Treasury นะครับ ก็เขาเรียกสิ่งนี้ว่า rent นะฮะ ก็คือเหมือนกับว่าเราไปเช่าที่ดินตรงนั้นของเขาแล้วเราก็ได้กำไรนะครับ อันนี้เป็นหลักการของเขานะครับ ตัว Luv Token เนี่ยเขาบอกเอามาจากไหนนะครับ ก็คือเอามาจากกำไรที่มาจาก yield farming นะครับ แล้วก็สมมุติว่าถ้ากำไรตรงนี้หมดจริงๆ เขาก็จะไปนำไปซื้อคืนจาก Market นะครับ เพื่อนำมาแจกจ่ายให้กับเรานะครับ ก็คือซื้อคืนจากตลาดนำมาแจกจ่ายให้กับเรานั่นเองนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า property เนี่ยราคามันก็ควรจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนอะตามการทำกำไรของตัวของตัว land ที่เราทำได้นะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของการทำกำไรจากตัว land ได้จริงๆนะครับ ราคามันก็ควรที่จะสูงขึ้นอะไรอย่างนี้เนอะแล้วเขาก็ให้ดูนะครับว่าตัว DeFi Protocol ที่จะนำมาเชื่อมกับตัว Lunaverse เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเนี่ยมี Anchor นะครับ ก็อันนี้หลายคนน่าจะรู้จักแล้วนะครับ Loop แอล พี นะครับ Apollo Vault นะครับ การนำ Luna ไป stake นะครับ Nexus Protocol โอเคเนอะแล้วเขาก็บอกอาจจะมีอันอื่นมาอีกนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าคือ land ในแต่ละที่เนี่ยก็คือจะอยู่กับตัว DeFi Protocol แตกต่างกันนะครับ อยู่ที่ว่า land ตัวไหนเชื่อมกับ DeFi Protocol ตัวไหนนะครับ อันนี้ก็คืออาจจะทำให้ราคาของตัว land แต่ละที่เนี่ยราคาไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ยังไงเดี๋ยวต้องรอเขาแจ้งรายละเอียดเรื่อง land อีกทีนะครับว่าราคาจะไม่เท่ากันเนอะเขาก็บอกอย่างเนี้ยอย่างที่ผมบอกเนอะก็คือมีเรื่องของการทำกำไรนะครับ Receive เอ พี วาย ก็มาจากตัว DeFi Protocol นะครับ แล้วก็สามารถ renovate ตัว building ตัว land ของเราได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลูกเล่นของเขาเนอะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเอออัปเกรดไปแล้วมันจะทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อาจจะอัปเกรดแล้วราคาสูงขึ้นทำกำไรได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็รอดูกันต่อไปครับเอนะฮะก็มาถึงหน้านี้ครับ Lunaverse Engagement Zone เขาก็บอกประมาณว่าเมื่อมี engagement ของผู้เข้าร่วมแล้วเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือ traffic นะครับแล้วก็ความสำคัญของ location นะครับ เพราะว่าอาจจะนำมาเรื่องของการโฆษณานะครับ หรือว่าการสร้างธุรกิจในโลก Metaverse นะครับ หรือว่าในตำแหน่งที่เราสมมติเราเป็นเจ้าของ land ใช่ไหมฮะแล้วเราสามารถเรียกคนเข้ามาในพื้นที่ตรงนั้นเยอะๆเนี่ยหรือว่ามีคนเข้ามาใช้งานพื้นที่ของเราเยอะเนี่ยก็อาจจะมีการจัดเรื่องของ Special Event ได้นะครับ อาจจะมีกิจกรรมมาจัดในพื้นที่ของเรานะครับ แล้วก็อาจจะได้รับส่วนแบ่งเนอะอันนี้เขายังไม่ได้บอกแจ้งรายละเอียดนะครับ แล้วก็แต่เขาบอกว่าถ้าสมมติมี Special Event มาจัดเนี่ยก็คือเจ้าของ land ก็น่าจะได้รับ reward นะครับเขาก็บอกไว้ว่าประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับ อันนี้เขาก็มาให้ดูนะครับว่าถ้าเราเข้าไปในตัว Metaverse เขาแล้วเนี่ยหน้าตาของจะเป็นยังไงนะครับ ก็เห็นได้ว่าเป็นตัวคนจริงๆเลยเนอะแล้วเขาก็บอกว่าขนาดนี้ก็เป็นขนาดจริงๆนะครับ เป็น full scale เลยนะครับ เนี่ยครับมีโดรนบินได้ครับไปตามเมืองต่างๆเนอะ ก็คือเมืองของเขาก็เป็นซานฟรานซิสโกครับสามารถขับเครื่องบินได้นะครับ Unreal Engine นะฮะ แล้วก็เมืองของเขาก็จะเป็นลักษณะเหมือนจริงนะครับเป็น ทรี ดี นะฮะเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือผมเห็นผมยังตื่นเต้นเลยนะครับ สมมติว่าถ้าแบบ Metaverse เข้ามาจริงๆ แล้วเราแบบจับจอง land ที่สามารถใช้ในงาน Virtual Reality ได้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่า เป็นภาพพิกเซลนะครับ หรือว่าเป็นพื้นที่ land พิกเซลเนี่ยครับเนี่ยครับขับรถได้นะครับเหมือน จี ที เอ เลยนะครับ ผมคิดว่า อันนี้มันน่าสนใจมากเลยนะ ในความคิดผมนะ แล้วก็ ตัว chain ของ Terra ตอนนี้ก็เรียกได้ว่า ดีมากๆนะครับ product ของเขาแต่ละอย่างเนี่ยเรียกว่าเจ๋งมากๆนะฮะ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็หน้านี้นะครับก็จะเป็นสรุปนะครับว่าเขาจะมีอะไรต่อไปบ้างนะครับ ก็อันนี้จริงๆผมเล่าไปหมดแล้วเนอะเดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมบอกเนอะทำมาติดโฆษณาได้นะครับ จัดอีเวนต์จัดอะไรได้นะครับ ก็คือต่อไปก็คือจะเป็นเหมือนเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเลยนะครับ เราสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับครับ ก็คือเขาบอกว่าต่อไปก็คืออย่างที่ผมบอกเนอะต่อไปจะมีเกมเข้ามานี่เขาก็พูดถึงแค่ว่าจะมีรูปแบบของ play to earn นะครับให้กับบุคคลในโลกที่สามเนี่ยที่ทำงานหนักเนี่ยให้มาหาเงินในนี้แทนอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกเล่นของเขาเนอะตรงนี้ก็ข้ามไปเลยแล้วกันครับ อันนี้เขาบอกว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาต้องการที่จะสร้างโลกเสมือนนะครับบนโลกดิจิตอลนะครับที่คนเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่นะครับได้จริงๆ แล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะครับ เป็นเมืองจริง ๆ ขึ้นมานะเขาบอกว่าเนี่ย Lunaverse เราสามารถเดินทางยังไงได้บ้างนะครับ ก็เดินก็ได้นะฮะจะขับรถก็ได้นะครับ เป็น จี ที เอ เลยเนาะแล้วก็บินก็ได้ครับ จริงเนี่ยเล่นไปเล่นมาก็เหมือน จี ที เอ นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าตกแต่งตัวละครได้นะครับครับอันนั้นนี้เขาก็จะบอกว่าเอ่อ Lunaverse เนี่ยรันอยู่บน Terra นะครับโปรโตคอลนะครับ แล้วก็ Lunaverse เนี่ยก็มีคนก่อตั้งเนี่ยคือ Protopod Founder นะครับ แล้วก็ collaborate กับ Tom Norwood นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใครนะครับ เรื่องรายละเอียดบนนี้ยังไงไปหาข้อมูลกันเพิ่มเติมเองนะครับ แต่เท่าที่ผมรีวิวมาก็คือค่อนข้างเชื่อถือได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ ยังไงไปรีวิวกันดูเองอีกทีนะฮะเขาบอกว่า funding เนี่ยระดมทุนก็มาจาก หลายฝ่ายนะครับ เขาก็จะบอกว่าจะบอกในวันถัดๆไปนะฮะ partner ของเขาก็มีหลายเจ้านะครับ เรียกได้ว่า ก็ถือว่าน่าเชื่อถือมากๆเลยนะครับ ก็เรื่องของ tokenomics นะฮะ อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ เขาบอกมีทั้งหมด สองพัน ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็จะแบ่งจ่ายไปอย่างนี้เนาะ มี partnership นะครับ อันนี้ก็คือไม่ใช่เราอยู่แล้วเนาะ Public Sale อันนี้ก็คือจะเป็นอันสุดท้ายเลยนะครับ Core Team นะครับ น่าจะเป็นกลุ่มของ คนก่อตั้งนะครับ แล้วก็ Development อันนี้ก็ไว้พัฒนาหรือว่าเป็นพวก Dev Team นะครับ Yield Farming อันนี้ก็คือจะอยู่ในช่วงที่มีการซื้อ land แล้วถูกไหมครับ แล้วก็นำไป stake กับ DeFi Protocol ต่างๆ แล้วก็ให้ผลกำไรออกมาเป็นเหรียญ นะครับ เหรียญ Lunaverse นะฮะ ก็ที่เราอยู่เนี่ยก็จะอยู่ช่วง private sale กับช่วง airdrop นะครับครับ อันนี้เขาก็เอามาให้ดูนะว่าโอกาสเนี่ยมันจะมีแค่ไหนนะครับ ก็เอาพวกเกม Axie Infinity นะครับ Decentraland นะครับ The Sandbox นะครับ My Neighbor Alice นะครับ Yield Guild Games นะครับ เอามาเทียบนะครับว่า เนี่ย Market Cap มีเท่าไหร่นะครับ ราคาเหรียญมีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ nft transaction เนี่ยมีแค่ไหนนะครับ เขาก็เอามาให้ดูนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆครับ คือถ้าเทียบแล้วเนี่ยผมว่าจริงๆโปรเจกต์ตัวนี้มันก็ดูค่อนข้างว้าวกว่านะ แต่ว่าในความเป็นจริงมันจะเป็นยังไงต่อผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ จะมีเก็บค่าธรรมเนียมนะครับของคนที่เป็นเจ้าของนะครับ ทุก transaction เนี่ยจะถูกเก็บค่า fee นะครับ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ถึง หนึ่ง นะครับ แล้วก็ทุกการซื้อ building nft เนี่ยก็จะถูกชาร์จอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม นะครับ อยู่ที่ราคานะครับ โอเคเนอะอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็จบแล้วนะฮะ ครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะว่าจะได้เป็นอยู่ในกลุ่ม whitelist นะครับ ก็อันนี้เนี่ยตอนนี้ Lunaverse เปิดโอกาสให้นะครับ จนถึงวันที่ สิบสาม สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็มีทั้งหมด พันสองร้อย wallet address นะครับที่จะได้นะครับ เขาก็จะ random ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยลองเข้าไปทำดูได้เลยนะครับ ก็คนที่ได้รับเนี่ยก็คือจะมีสิทธิ์นะครับในการซื้อ สามร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับของเหรียญ Luv Token นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็เข้าไปทำภารกิจนะครับ ภารกิจเนี่ยก็จะมีให้กรอกชื่อนะครับกรอกอีเมลเนอะแล้วพอกรอกเสร็จก็ไป follow Twitter เขานะครับ retweet เขานะครับ จอยกลุ่ม Telegram นะครับ จอยกลุ่ม Discord นะครับ แล้วก็เอา wallet address นะครับ เอา wallet address นะครับ เอาของ Terra Station ก็ได้นะครับ เอามาใส่ในนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ให้ subscribe ที่ช่อง YouTube เขาด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะฮะถ้าใครยังไม่ได้ subscribe ช่องนี้นะครับ ก็ฝาก subscribe หน่อยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็ช่องนี้ก็จะนำความรู้ดีมาฝากนะครับ โอเคนะฮะ ก็พอทำเสร็จแล้วนะครับ ก็รอลุ้นนะครับว่าจะได้รับสิทธิ์ในการซื้อเหรียญ Luv Token นะฮะ หรือว่า Lunaverse Token นะครับ ก็ถ้าใครทำแล้วก็รอลุ้นรับกันได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับใครสงสัยเนี่ยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะนำความรู้หรือว่าพวกโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยมาบอกเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ช่องนี้ก็จะนำความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับโลกการลงทุนนะครับ โลกการเงินนะครับ หรือว่าโมเดลธุรกิจใหม่ๆนะครับทั้งในและต่างประเทศเนี่ยเอามาฝากให้กับผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ